สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชเจสอนเทรด Binary Option นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ quotex นะครับ กับทุน 190,000 บาทเนาะโค้ชจะมาเทรดด้วยเทคนิคกราฟเปล่าเหมือนเดิมนะครับ ไม้นี้เราสามารถเข้าได้นะครับ รอดูครับว่าปิดเขียวหรือปิดแดงเนาะ ถ้าปิดแดงเราจะเข้าอีก1ออเดอร์นะครับ ปิดแดงแล้วก็กราฟมีพุ่งขึ้นไปนะครับ มีการ reject ขึ้นมาให้เราเนาะ แบบนี้สวยนะครับ ยังมีที่ให้กราฟวิ่งได้อยู่เนาะ ไม้แรกของวันนี้นะครับโค้ชเทรดไปที่ 10,000 บาทเนาะ โอเคครับ ไม้แรกเรา win ไปนะครับผม สวยๆเลย เราจะดูไม้นี้กันต่อนะครับ ถ้าไม้นี้ปิดเขียวนะครับ เราจะเล่นขึ้นต่อนะ ตามเทคนิคของเรานะครับ ถ้าปิดแดงเราเล่นลงต่อครับ เปอร์เซ็นต์น้อยเราปิดไปเนาะ โอเคครับ นักเรียนสามารถรอ reject ได้นะครับ เราสามารถเล่นได้ 2-3 แท่งเนาะ ถ้าแท่งมันไม่ใหญ่มากนะครับ แท่งกลางๆเนาะ อันนี้คือเข้าตามเทคนิค จุดเข้าของเราเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าต้องรอ reject แล้วค่อยเข้านะครับ หรือเข้าแค่ตรงจุด เปิดแท่งนะครับ เราจะไม่เข้ากลางแท่งนะครับ สำหรับกลางแท่งนี้สำหรับที่แบบ มือฉมังนิดนึงแล้วนะครับ แท่งที่2แท่งที่3เนี่ยการ์ด แท่งเทียนอาจจะมีการปิดแดงได้นะครับแต่อาจจะปิดแดงเล็กๆเนาะแล้วก็เป็นเขียวอีกแท่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ จะเป็นกราฟหลอกเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับและแท่งต่อไปก็จะเป็นเขียวเหมือนเดิมเนาะ แต่คนรอ reject กลับมานิดนึงเนาะ ทันหรือเปล่านะครับ จะ reject กลับมาให้เราเข้าออเดอร์ไหม ไม่นะครับ แต่โค้ชจะเทรดให้ดูเนาะ <coughs> โอเคเรามารอดูครับ แท่งที่โค้ชกดไปเนี่ยมันจะไปปิดในแท่งต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคตามจริงตรงนี้เราสวยมากนะครับโค้ชขอกดอีกออเดอร์หนึ่งเนาะ กราฟจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเรารู้ว่าแท่งต่อไปเนี่ย แท่งเทียนยังมีโอกาสขึ้นนะครับเราสามารถ กดหน่วงเวลาไว้สัก2นาที1นาทีนะครับให้แท่งมันไปจบในแท่งต่อไปได้นะครับ เห็นไหมครับอย่างที่โค้ชบอกเลยเนาะแท่งที่3เนี่ยมันอาจจะเป็นแท่งหลอกเนาะแล้วก็แท่งที่4เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราสามารถเทรดได้ 2-3 ไม้เนาะ ตรงจุด ที่โค้ชสอนไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจุดแดงอย่างนี้ไม่บ่อยนะครับส่วนมากเราจะวินเนาะตรงนี้เราสามารถ ปกติเราจะวิน 2-3 ไม้ติดนะครับ แต่ส่วนน้อยมากที่จะมีแดงแซมมานิดหน่อยนะครับ โอเค มา190,000ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 220,000 แล้วนะครับโค้ช ปิดกำไรได้แล้วเนาะ <coughs> แต่ไม้นี้ถ้าพุ่งขึ้นไปเกินจุดนี้นะครับ น่าจะกดลงได้เนาะ ไม่น่าจะทะลุขึ้นไปอีกนะครับรอดูไม้นี้เนาะ ปิดแดงนะครับถ้าแท่งนี้ปิดแดงเรากดลงได้ต่อนะครับ ถ้าปิดเขียวอย่างนี้โค้ชจะยังไม่เล่นนะครับ โอเค รอนะครับ รอ ถ้าแท่งนี้ปิดเขียวทะลุเกินกับ แท่งก่อนหน้านี้ไปเยอะนะครับ โค้ชจะกดขึ้นเนาะ แท่งนี้โค้ชจะ เทรดที่ 20,000 เลยนะครับ 20,000 บาท พฤติกรรมกราฟยังไม่ทะลุนะครับ โอ้ ถ้าพุ่งอย่างนี้ ไม้ต่อไปกดขึ้นได้เลยครับ แต่รอ reject ขึ้นมาให้เกินกลางแท่งหน่อยนะครับ กันมันทุบเนาะประมาณนี้ โอ้ สวยเลยครับแบบนี้เนาะ ให้มันทุบลงมาอย่างน้อยขอเกินกลางแท่งนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะ กราฟสามารถทุบลงมาปิดแดงเล็กๆได้นะครับ ถ้าแบบนี้สวยเลยครับ แล้ว reject สวยแบบนี้ด้วยนะครับ โอกาสแพ้เรา จะเรียกว่าศูนย์ก็ไม่ได้นะครับ แต่อาจจะแค่ 5% บางทีกราฟมันอยู่ๆมันก็ทุบปึ้มลงมาเลยนะครับ จุดที่ต้องระวังนะครับ เราต้องรอ reject ลงมาก่อนนะครับ ถึงจะเข้าเนาะ เพราะกราฟ บริเวณนี้มันจะมีการทุบลงเล็กๆนะครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่เราเข้าประจำนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเขียวเนาะ มันจะมีส่วนน้อยมากนะครับ ที่จะปิดแดงนะครับ แต่แท่งต่อไปกราฟจะพุ่งขึ้นไปแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ทุบปึ้มลงมาเลย แต่กราฟแท่งต่อไปก็จะขึ้นต่อนะครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับ แท่งต่อไปมันจะขึ้นต่อ เราเลยต้องรอ reject นะครับ ถ้าเป็นแท่ง ต่อไปจากจุดนี้เนาะ เดี๋ยวโค้ชจะกดให้ดูอีกหนึ่งไม้เลยครับ เดี๋ยวจะหาว่า โค้ชโม้เนาะ ไม่เข้าตามจุดนะครับ เห็นบอกว่าขึ้นทำไมไม่เข้านะครับ โอเค โค้ชเข้าให้ดูเลยนะครับ ไม้นี้ เมื่อกี้โค้ชอธิบายอยู่นะครับ เลยแบบอาจจะลืมเข้าไปนิดนึงเนาะ โอเคครับ จบอีกหนึ่งไม้เนาะ วันนี้เรามา190,000ตอนนี้260,000แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ